นายณภัทรแก้ข่าว ไม่ใช่แฟนหนุ่มขี้งอน เป็นแค่สคริปต์ก่อนเข้าเพลง เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก เมื่อสาวใบเฟิร์นพิมชนก เผยในคอนเสิร์ตของบิวกิ้น โดยแทนชื่อตัวเองว่าน้องใบตอง และแทนชื่อแฟนหนุ่มนายณภัทรว่าพี่แปด โดยเล่าว่าพี่แปดขี้งอน เพราะน้องใบตองไม่มีเวลาให้ งานนี้เจอหนุ่มนายณภัทรด้านเจ้าตัวก็เลยขอแก้ข่าวแบบขำๆว่า มันเป็นสคริปต์ในงาน ไอ้กินเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นสคริปต์ที่บิวกิ้นเขาเขียนเข้าเพลง แต่กินคือไม่บอกอะไรผมเลยไม่ปรึกษาด้วย เวลางอน ถามว่าเขาเสียงเป็นอย่างนั้นไหม เสียงเขาก็น่ารักดี แต่ถามว่าปกติมีงอนไหม ก็มีทุกคนแหละ ทั้งผมและเขาก็มีนิดๆหน่อยๆ เวลาเขางอนเราก็ซื้อขนม ซื้ออะไรที่เขาชอบ แล้วอันนี้มันเป็นคอนเทนต์ส่งเข้าเพลงของบิวกิ้นครับ ไม่ได้งอนจริง เป็นสคริปต์ครับ เราก็ขำ ผมรู้ว่าเขาไปทำงานไปอัดเสียง แต่ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไร หรือว่าไปโผล่คอนเสิร์ต ไม่รู้ว่าเนื้อหาอะไร วันนั้นผมไปคอนเสิร์ตกิ้นนิดเดียว แล้วก็ออกมาถ่ายละครต่อ เลยอดอยู่ช่วงนั้น แต่มีคนส่งมาให้ดูก็เอ้ยตลกดีเซอร์ไพรส์ครับ เดี๋ยวไปคิดบัญชีบิวกิ้นทีหลัง